We are young, we run free, stay up late, we don't sleep. Got our friends, got the night, we'll be alright. Let's go. Tonight you won't be by yourself, self. Just leave your problems on the shelf, shelf. You won't wanna be nowhere else, else. So let's go, so let's go. We got the club light, and all the girls saying, the whole world saying, yeah, yeah, come on, let's get drunk, toast it up. We don't give up, but we are young, we run free, stay up late, we don't sleep. Got our friends, got the night, we'll be alright. Throw our hands in the air, pretty girls everywhere. Got our friends, got the night, we'll be alright. Alright, alright, alright. Alright, alright, alright. We walk these streets like we don't care, care. Our middle fingers in the air, air. So come and join us if you dare, dare. Yeah, let's go. Yeah, let's go. We got the club light, and all the girls saying, the whole world saying, yeah, yeah, come on, let's get drunk, toast it up. We don't give up, but we are young, we run free, stay up late, we don't sleep. Got our friends, got the night, we'll be alright. Throw our hands in the air, pretty Girls everywhere, got our friends, got the night, we'll be alright. It feels like oh, it feels good, don't it? Oh, don't, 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 don't it? Yeah, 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 yeah. Yeah. We'll be alright. It feels like oh, it feels good, don't it? Oh, don't, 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 don't it? Yeah, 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 yeah. Yeah. We'll be alright. Uh-huh. We are young, we run free, stay up late, we don't sleep. Got our friends, got the night, we'll be alright. Throw our hands in the air, pretty girls everywhere. Got our friends, got the night, we'll be alright.
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะมันเป็นไม่เคยทำกิจกรรมแบบนี้มาก่อนค่ะ แล้วก็ได้อะไรจากจากกิจกรรมนี้ก็ได้ความสามัคคีในกลุ่มเพื่อนค่ะ
ก็รู้สึกดีค่ะ ได้เจอเพื่อนใหม่ ได้สนิทกับเพื่อนใหม่หลายคนค่ะ ก็ได้เห็นความสาสามัคคีของเพื่อนๆค่ะ เรียมว่าไงคะ เอา เรียมทำไม ค่ะ ก็ดีค่ะ ก็ได้รู้จักเพื่อนๆมากขึ้น แล้วก็ รู้จักพี่ๆรุ่นพี่หลาย ๆ คน
เขาแล้ว <laughs> ก็ตอนแรกก็รู้สึกเบื่ออยู่ <laughs> เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไร แต่ก็หลังๆก็โอเคค่ะ ก็สนุกดีมีกิจกรรมให้ทำเยอะ
ก็รู้สึกดีมากค่ะ ตั้งแต่เข้าคลาสเชียร์มา เพราะว่าน้ำหนักลดหนึ่งกิโลจากเอ่อตอนนี้ก็เข้ากิจกรรมก็หวังว่าจะลดต่อไปค่ะ
ครับในฐานะคนจัดกิจกรรมนะครับ มีความรู้สึกยังไงในการจัดกิจกรรมคลาสเชียร์ครับ
เอ่อความรู้สึกก็มีหลากหลายค่ะ มีทั้งดีใจ เหนื่อยใจ แล้วก็บางครั้งก็เป็นทุกข์ใจแทนแทนใครนะคะ แทนน้องๆที่อยู่บนสแตนค่ะ แล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ ดีใจคืออะไร มีความสุขคืออะไรก็คือมีความสุขที่เห็นพวกเขาร่วมมือกันค่ะนะคะ ส่วนเหนื่อยใจก็คือเหนื่อย เหนื่อยแทนเขาด้วย แล้วก็เหนื่อยใจในฐานะที่เราเป็นคนจัดด้วยนะคะ ก็เหนื่อยใจหลาย ๆ อย่างค่ะ เหนื่อยกับการเตรียมงาน เหนื่อยกับการเตรียมกิจกรรมเตรียมเพลงต่าง ๆ ที่จะมาขึ้นสแตนค่ะ
แล้วก็คาดหวังอะไรในตัวน้องครับ หลังจากกิจกรรมจบไปแล้วครับ
สิ่งเดียวที่พี่คาดหวังในการทำกิจกรรมคือ ให้เขาได้ มีความสามัคคีกัน และสุดท้ายก็คือให้เขาได้ประกาศความเป็นรุ่น เก้าหนึ่ง ของเขาแค่นั้นแหละครับ
ครับในฐานะคนจัดกิจกรรม มีความคิดเห็นยังไงในการจัดกิจกรรมคาร์เชียร์ในปีนี้ครับ
อ๋อสำหรับตัวผมเองนะครับคิดว่าการจัดกิจกรรมคลาสเชียร์เป็นกิจกรรมที่ดีครับเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ในฐานะที่เราอยู่คณะครุศาสตร์นะครับคิดว่าการจัดกิจกรรมคลาสเชียร์ในครั้งนี้นะครับก็จะช่วยเสริมสร้างและช่วยปลุกจิตวิญญาณความเป็นครูให้กับน้องๆครับ และอีกอย่างหนึ่งมั่นใจมากปีนี้เอ่อเรามาไกลเกินกว่าที่จะใช้คำว่าเราจะเอาอะไรไปสู้กับคณะอื่นๆเรามาไกลเกินกว่านั้นครับ เราสามารถสู้เขาได้แน่นอนครับ เพราะ ก็ อย่างน้อยน้องก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ แล้วก็ได้ทำเต็มที่และเต็มความสามารถก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนครับ
ครับในฐานะที่เป็นคนจัดกิจกรรมคาร์เชียร์นะครับ มีความรู้สึกยังไงครับกับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้
ค่ะ ก็มีความรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้เอ่อทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะร่วมกับน้องๆนะคะ ก็เป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้องอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ครับแล้วก็คาดหวังอะไรในตัวน้องหลังจากกิจกรรมจบไปแล้วครับ
ค่ะก็คาดหวังว่าน้องจะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็นำชัยชนะหรือความสำเร็จเนี่ยกลับมาให้คณะเราค่ะ
รักที่ต้องจบด้วยคำว่าลาฉันคงต้องปล่อยเธอหลับตารอยยิ้มสิ่งสุดท้ายโบกมือเพื่อการเริ่มต้นใหม่ แม้ จากกันแล้วแต่ฉันเองอยากให้เธอ เก็บไว้ ในวันที่เธอไม่มีใคร หากว่าเหงายังมีหนึ่งคนที่รักเธออยู่ยังคงคิดถึงเธออย่างเดิมเสมอไป ฉันคงไม่อาจเอ่ยคำพูดใด ให้เธอรู้สึกอย่างที่ตั้งใจแต่จำไว้หากยังรักสุดท้ายฉันจะมาพบเธอ แม้ จากกันแล้ วแต่ฉันเองอยากให้เธอเก็บไว้ ในวันที่เธอไม่มีใคร หากว่าเหงา ยังมีหนึ่งคนที่รักเธออยู่ยังคงคิดถึงเธออย่างเดิมเสมอไป เก็บไว้ ในวันที่เธอไม่มีใคร หากว่าเหงา ยังมีหนึ่งคนที่รักเธออยู่ยังคงคิดถึงเธออย่างเดิมเสมอไป เก็บไว้ ในวันที่เธอไม่มีใคร หากว่าเหงา ยังมีหนึ่งคนที่รักเธออยู่ยังคงคิดถึงเธออย่างเดิมเสมอไป ฉันคงไม่อาจเอ่ยคำพูดใดให้เธอรู้สึกอย่างที่ตั้งใจแต่จำไว้หากยังรักสุดท้ายฉันจะมาพบเธอ แม้ จากกันแล้วแต่ฉันเองอยากให้เธอเก็บไว้ ในวันที่เธอไม่มีใคร หากว่าเหงา ยังมีหนึ่งคนที่รักเธออยู่ยังคงคิดถึงเธออย่างเดิมเสมอไป เก็บไว้ ในวันที่เธอไม่มีใคร หากว่าเหงา ยังมีหนึ่งคนที่รักเธออยู่ยังคงคิดถึงเธออย่างเดิมเสมอไป เก็บไว้ ในวันที่เธอไม่มีใคร